สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ห้องเรียนคณิตโดยครูจุนะคะ จะมานำเสนอใน part ที่สี่ เรื่องลอการิทึมสามัญค่ะ นะคะ ลอการิทึมสามัญก็คือลอการิทึมที่มีฐานเป็นสิบนะคะ ถ้าครูให้มาว่า log x ฐานสิบเนี่ย เราจะนิยมเขียนแค่ log x เฉยๆนะคะ log ฐานสิบเนี่ย เราจะไม่นิยมเขียนฐานโชว์นะคะแต่จะเขียนเฉพาะตัวหลัง log นะคะ อันนี้เป็นข้อตกลงกันเลยนะ อ่ะเช่น log สามฐานสิบเขียนแทนด้วย log สามนะคะ log ศูนย์จุดเจ็ดฐานสิบเขียนแทนด้วย log ศูนย์จุดเจ็ดนะคะ และ log หนึ่งร้อยยี่สิบห้าฐานสิบเขียนแทนด้วย log หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ทีนี้ค่าของ log สิบกำลัง n เมื่อ n เป็นสมาชิกของ R เรามารู้จักค่าตรงนี้กันนิดหนึ่ง เพราะเดี๋ยวเราต้องได้ใช้นะ อ่าเช่น log สิบ นะคะ ก็เท่ากับ log สิบกำลังหนึ่งย้ายหนึ่งไปไว้หน้า log ก็ได้คำตอบเป็นหนึ่งนะคะ log หนึ่งร้อยก็เท่ากับ log สิบยกกำลังสองย้ายสองไปไว้หน้า log ก็เท่ากับสองนะคะ log หนึ่งพันก็เท่ากับ log สิบยกกำลังสามย้ายสามไว้หน้า log ได้คำตอบเป็นสามนะ log ศูนย์จุดหนึ่งก็เท่ากับ log สิบกำลังลบหนึ่งย้ายลบหนึ่งไปไว้หน้า log ก็ได้เป็นลบหนึ่งนะคะ log ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ได้เป็น log สิบกำลังลบสองนะคะได้คำตอบเป็นลบสองนะ log ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งก็เท่ากับ log สิบกำลังลบสามย้ายไปไว้หน้า log ก็ได้เป็นลบสามนะคะ อ่ะ ถ้า n เป็นจำนวนจริงบวกใดๆนะคะ เราสามารถเขียน n ให้อยู่ในรูปของ n เท่ากับ a คูณสิบยกกำลัง n ได้เสมอนะ โดยที่ a ต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบและ n เป็นจำนวนเต็มนะคะ หรือถ้านักเรียนพอจำได้ก็คือเขียนในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์จำได้ไหม ก็สมัยเรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเราไปเจอจำนวนที่มีค่ามากๆ หรือมีค่าน้อยๆมากๆอย่างเนี้ย คุณครูก็จะให้เขียนในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์ก็คือ a คูณสิบยกกำลัง n นะคะ โดยที่ a มากกว่าเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบนะ อันนี้ก็เหมือนกัน เราต้องฝึกเขียนตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเปิดตารางล็อกเนี่ย ตารางล็อกของเราเนี่ย ตารางลอการิทึมสามัญของเราเนี่ย มันจะเริ่มที่ หนึ่งจุดศูนย์ ไปสิ้นสุดที่ เก้าจุดเก้า คือค่าจะไม่เกินสิบนะคะ เพราะนั้นเราต้องจัดรูปตัวนี้ก่อน ก่อนไปเปิดตารางนะ เช่น ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ก็ได้เป็น ห้าจุดเจ็ด คูณด้วยสิบยกกำลังสี่นะคะ ตรงนี้นะ ห้าพันเจ็ดร้อย ก็ได้เป็น ห้าจุดเจ็ด คูณด้วยสิบยกกำลังสามนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็คือ ห้าจุดเจ็ด คูณด้วยสิบยกกำลังสองนะคะ ห้าสิบเจ็ด ก็คือ ห้าจุดเจ็ด คูณด้วยสิบยกกำลังหนึ่งนะ ห้าจุดเจ็ด ก็เท่ากับ ห้าจุดเจ็ด คูณด้วยสิบยกกำลังศูนย์เพราะว่าสิบยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งนะคะ ศูนย์จุดห้าเจ็ด อันนี้ทศนิยมค่าต้องทศนิยมต้องถอยหลังนะ ก็เป็น ห้าจุดเจ็ด คูณด้วยสิบยกกำลังลบหนึ่งนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเจ็ด ก็ได้เป็น ห้าจุดเจ็ด คูณด้วยสิบยกกำลังลบสองนะคะ และ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด ก็ได้เป็น ห้าจุดเจ็ด คูณด้วยสิบยกกำลังลบสามค่ะ นะ อ่ะต่อไป จาก n เท่ากับ a คูณสิบยกกำลัง n นะคะถ้าครูใส่ล็อกเข้าไปทั้งสองข้างของสมการหรือเราเรียกว่า take log เข้าไปเนี่ยนะคะก็จะได้ว่า log n เท่ากับ log วงเล็บเปิด a คูณสิบยกกำลัง n นะคะ log ผลคูณก็จะได้เป็น log บวก log ก็คือ log a บวกด้วย log สิบยกกำลัง n นะ log a บวกด้วย n นะคะเพราะว่า log สิบยกกำลัง n มีค่าเป็น n นะ เขาบอกว่าจาก log n เท่ากับ log a บวก n เนี่ยเราสามารถสรุปได้ว่าค่าของ log ของจำนวนจริงบวกใดๆเนี่ยจะมีส่วนจะมีสองส่วนเสมอก็คือ ส่วนที่เป็น mantissa และ characteristic นะคะ โดยที่ว่าส่วนที่เป็นทศนิยมหรือ log a ตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะคะ log a เนี่ยเราจะเรียกว่า mantissa นะคะหาได้จากไหนหาได้จากตาราง log หรือจากที่โจทย์บอกนะ อ่ะต่อไปส่วนที่เป็นจำนวนเต็ม n นะคะตรงนี้นะเราจะเรียกว่า characteristic อันนี้เราต้องหาเองนะคะ อ่ะก่อนจะไปหาค่าลอการิทึมสามัญเนี่ยเรามาดูเรามาดูวิธีการดูตารางลอการิทึมสามัญก่อน ตารางนี้จะอยู่ในท้ายเอกสารบทที่หนึ่งของเรานะคะเรื่องตารางลอการิทึมสามัญนะคะโดยคอลัมน์คอลัมน์แรกเนี่ยเราจะเริ่มที่ n n จะเริ่มที่ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ไปเรื่อยๆถึง เก้าจุดเก้า นะคะ ส่วนตัวเลขทางแนวนอนเนี่ยนะคะตามแถวนี้ก็จะเริ่มที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือทศนิยมตำแหน่งที่สองนะคะทางซ้ายเนี่ยมันทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเพราะนั้นถ้าเราต้องการดูตำแหน่งที่สองเราก็จะไปดูตามหัวตัวเลขเหล่านี้นะคะ อ่าเช่นครูต้องการ หนึ่งจุดสองสี่ ครูก็ต้องมาที่ หนึ่งจุดสอง ก่อนกลับมาที่เลขสี่โอเคไหม อ่า หนึ่งจุดสอง วิ่งมาปุ๊บแล้วก็วิ่งจากสี่ลงมาปุ๊บนะคะเพราะนั้นคำตอบของล็อก หนึ่งจุดสองสี่ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสามสี่ นะ อ่าลองสักตัวหนึ่ง เอาอะไรดีล่ะอ่ะเอา เก้าจุดเก้าแปด แล้วกันนะ เราก็เริ่มที่ เก้าจุดเก้า วิ่งมาแล้วก็วิ่งมาที่เลขแปดวิ่งมาปุ๊บนะคะก็ได้ล็อก เก้าจุดเก้าแปด เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้าหนึ่ง เห็นไหมคะง่ายๆเลยนะตารางล็อกเปิด ตรงแค่ตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองวิ่งมาชนกันก็ได้แล้วนะ อ่ะมาลองหาค่ากันดูนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาค่าลอการิทึมแมนทิซ่าและคาแรคเตอริสติกของจำนวนต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งล็อก แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะคะก็ต้องเขียนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก่อนนะหรือเขียนในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบก่อนไม่อย่างนั้นเราก็จะเปิดตารางล็อกไม่ได้นะ อ่ะ ก็จะเท่ากับล็อก แปดจุดหนึ่งสอง คูณด้วยสิบยกกำลังสี่นะคะล็อกผลคูณก็ได้เป็น ล็อก แปดจุดหนึ่งสอง บวกด้วยล็อกสิบยกกำลังสี่ล็อก แปดจุดหนึ่งสอง ก็ไปเปิดตารางล็อกที่ แปดจุดหนึ่ง แล้วก็เลขสองชนกันนะ เปิดตารางล็อกนะก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์เก้าศูนย์ ส่วนล็อกสิบยกกำลังสี่ก็มีค่าเป็นสี่เพราะฉะนั้นก็ได้คำตอบเป็น สี่จุดเก้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ ดังนั้นล็อก แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ก็เท่ากับ สี่จุดเก้าศูนย์เก้าศูนย์ แมนทิซ่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เก้าศูนย์ และแคแรคเตอริสติกเท่ากับ สี่ นะ มาข้อที่สองล็อก ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งเก้า นะคะก็เขียนในรูป a คูณสิบกำลัง n ก่อน ก็ได้เป็นล็อก สามจุดหนึ่งเก้า คูณด้วยสิบยกกำลังลบสองนะคะ ก็จะกลายเป็นล็อก สามจุดหนึ่งเก้า บวกด้วยล็อก สิบยกกำลังลบสองเปิดตารางล็อกที่ สามจุดหนึ่ง แล้วก็ไปดูหัวตรงเลขเก้าเหมือนเดิมนะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์สามแปด ส่วนล็อก สิบยกกำลังลบสองก็มีค่าเป็นลบสองนะ ก็จะได้คำตอบเป็นลบ หนึ่งจุดสี่เก้าหกสอง นะคะ ดังนั้นล็อก ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งเก้า เท่ากับลบ หนึ่งจุดสี่เก้าสองหก แมนทิซ่าต้องย้อนไปดูตัวนี้นะก่อนที่จะได้ค่าเป็นลบตัวนี้นะคะก็คือ ศูนย์จุดห้าศูนย์สามแปด แมนทิซ่าจะต้องเป็นจำนวนทศนิยมเอ่อเป็นค่าของทศนิยมที่มีค่าเป็นบวกนะ ติดลบไม่ได้นะคะ ส่วน characteristic ก็มีค่าเป็นลบสอง เพราะว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์สามแปด ลบสอง มันได้เป็นลบ หนึ่งจุดสี่เก้าหกสอง นะคะ นะอ่ะต่อไปไปดูข้อที่สามล็อก สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ เขียนในรูป a คูณสิบยกกำลัง n ก็เป็น สองจุดห้าเจ็ดเก้า คูณด้วยสิบยกกำลังห้า ก็ได้เป็นล็อก สองจุดห้าเจ็ดเก้า บวกด้วยล็อก สิบยกกำลังห้ นะคะก็จะได้เป็นล็อก สองจุดห้าเจ็ดเก้า บวกด้วยห้า นะคะ แต่ค่าล็อก สองจุดห้าเจ็ดเก้า เนี่ยเราเปิดแล้วไม่เจอเพราะอะไรเพราะเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ก็เลยต้องใช้วิธีเทียบสัดส่วนเทียบจากตัวไหนก็เทียบจากตัวที่น้อยกว่า สองจุดห้าเก้าเจ็ดเก้า กับตัวที่มากกว่านะคะเพื่อหาว่า สองจุดห้า ห้าเจ็ดเก้า เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะ อ่าเราก็ไปดูตัวที่อยู่ระหว่าง สองจุดห้าเจ็ดเก้า เนี่ยจะอยู่ระหว่าง สองจุดห้าเจ็ด กับ สองจุดห้าแปด ตัวนี้บังไว้นิดนึงนะ อ่าลองดูนะ ล็อก สองจุดห้าเจ็ด จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เก้าเก้า ล็อก สองจุดห้าเจ็ดเก้า มีค่าเท่าไหร่ไม่รู้นะคะส่วนล็อก สองจุดห้าแปด จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่งหนึ่งหก เพราะนั้นล็อก สองจุดห้าเจ็ดเก้า เนี่ยจะต้องมากกว่า ศูนย์จุด สี่ศูนย์เก้าเก้า แน่ๆนะคะแต่ไม่เกิน ศูนย์จุดสี่หนึ่งหนึ่งหก เราก็จะใช้วิธีการเทียบสัดส่วนนะอ่าเริ่มเลย หาผลต่างระหว่าง สองจุดห้าเจ็ด กับ สองจุดห้าเจ็ดเก้า ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า อ่าตรงนี้ก็จะได้ผลต่างเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะมาทางขวามือบ้าง ตรงนี้ได้ผลต่างเป็น A ที่ใช้เป็น A เพราะเราไม่รู้ไงว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมเราให้เป็น A เดี๋ยวเราจะหาว่าตัวนี้ต่างกันเท่าไหร่พอรู้ปุ๊บเราก็ไปบวกที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เก้าเก้า ก็จะได้คำตอบแหละนะคะ ส่วนสองตัวนี้ก็จะห่างกันอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะหลักการเทียบสัดส่วนนี่ง่ายๆเลยนะคะ ฝั่งทางซ้ายเท่ากับฝั่งทางขวาเลยเอาวงปีกาใหญ่ ไอ้ปีกาเล็กหารด้วยปีกาใหญ่ปีกาเล็กหารด้วยปีกาใหญ่ ปกติถ้าเราหาตัวแปรไหนเนี่ยเราจะขึ้นด้วยตัวแปรนั้นเลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้ายข้างนะ ก็จะได้เป็น A ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด ฝั่งนี้นะ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ปีกาเล็กนะหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็จะได้ A มีค่าประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็เลื่อนทศนิยมสองตำแหน่งนะ ก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าสาม นะคะ คิดอย่างนี้ก็ได้ที่ครูบอกเลื่อนทศนิยมสองตำแหน่งเนี่ย เห็นไหมอันนี้เลื่อนทศนิยมสองตำแหน่งตัวหารก็เลื่อนทศนิยมสองตำแหน่งตัว เศษด้วยนะคะก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด คูณด้วย ศูนย์จุดเก้า ก็ได้คำตอบเท่ากันตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นล็อก สองจุดห้าเจ็ดเก้า ก็จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เก้าเก้า บวกเห็นไหมส่วนต่างตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า คุณตัดสามออกไปนะมันต่ำกว่าห้านะ ก็จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะพอได้ตรงนี้ปุ๊บก็กลับมาแทนทางซ้ายมือเลยนะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่หนึ่งหนึ่งสี่ บวกด้วยห้าเพราะนั้นคำตอบก็คือ ห้าจุดสี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะโดยที่ mantissa ก็คือ ศูนย์จุดสี่หนึ่งหนึ่งสี่ และ characteristic ก็คือ ห้า นะ อ่ะมาดูตัวอย่างที่สองจงหา mantissa และ characteristic ของ log x เมื่อกำหนดค่า x ให้ต่อไปนี้ เขาให้ค่า x มาเท่ากับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดสี่ นะคะ ครูก็ใส่ log เข้าไปทั้งสองข้างของสมการหรือที่เรียกว่า take log เข้าไปนะ ก็ได้เป็น log สามหมื่นสามพันเก้าร้อย คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดสี่ นะคะ ก็เขียนในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n ก็เป็น สามจุดสามเก้า คูณด้วยสิบยกกำลังสี่ตัวนี้นะ แล้วก็คูณด้วย แปดจุดเจ็ดสี่ คูณด้วยสิบยกกำลังลบสองนะคะ ตรงสิบยกกำลังสี่และสิบยกกำลังสองลบสองเนี่ย คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้เป็นสิบยกกำลังสองนะ ก็จะได้เป็นล็อก สามจุดสามเก้า คูณด้วย แปดจุดเจ็ดสี่ และคูณด้วยสิบยกกำลังสองเพราะตัวนี้เกิดจาก สิบยกกำลังสี่คูณด้วยสิบยกกำลังลบสองก็ได้เป็นสิบยกกำลังสองนะคะ อ่ะก็จะล็อกผลคูณก็คือล็อกบวกล็อกนะ ก็เป็นล็อก สามจุดสามเก้า บวกด้วยล็อก แปดจุดเจ็ดสี่ บวกด้วยล็อก สิบกำลังสองนะคะ เปิดตารางล็อกนะคะก็ได้เป็น มีค่าประมาณ ศูนย์จุดห้าสามศูนย์สอง บวกด้วย ศูนย์จุดเก้าสี่หนึ่งห้า แล้วก็บวกด้วยสองเพราะว่ามันคือล็อก สิบกำลังสองนะ เพราะนั้นคำตอบก็ได้เป็น สามจุดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะ mantissa ก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด ส่วน characteristic ก็คือ สาม เพราะว่าตัวนี้เป็นจำนวนบวกมันก็เลย แยกเป็นทศนิยมกับจำนวนเต็มได้เลยนะคะ อ่ะมาข้อที่สอง x เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง คูณด้วย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ เหมือนเดิมเขียนในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n ก็เป็น take log เข้าไปก่อน พอ take log ปุ๊บก็ได้เป็น log หนึ่งจุดสอง คูณด้วยสิบกำลังสิบยกกำลังลบสี่ คูณด้วย เก้าจุดเก้า คูณด้วยสิบยกกำลังลบหนึ่งนะคะก็จะกลายเป็น log หนึ่งจุดสอง คูณ เก้าจุดเก้า ตรงนี้ก็เป็นสิบยกกำลังลบห้านะ อ่าเสร็จแล้วก็ได้เป็น log หนึ่งจุดสอง บวกด้วย log เก้าจุดเก้า บวกด้วย log สิบยกกำลังลบห้านะคะอ่ะเปิดตาราง log นะ ก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเก้าสอง นะคะบวกด้วย ศูนย์จุด เเก้าเก้าห้าหก แล้วก็ลบด้วยห้านะคะ ตัวนี้บวกลบกันแล้วก็ได้เป็นลบ สามจุดเก้าสองห้าสอง นะ ถามว่า mantissa ใช่ ศูนย์จุดเก้าสองห้าสอง ไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันติดจำนวนลบ นักเรียนก็ต้องมาคิดกันว่า เอ๊ะ ลบ สามจุดเก้าสองห้าสอง เนี่ย มันเกิดจากทศนิยมอะไรสี่ตำแหน่งไปบวกลบตัวเลขนะคะ หลักการคิดก็คือในเมื่อมันเป็นลบ สามจุดเก้าสองห้าสอง ครูก็จะบวกสี่ลบสี่เข้าไปเพื่ออะไร เพื่อให้ตัวนี้เป็นทศนิยมที่เป็นบวกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นลบ สามจุดเก้าสองห้าสอง บวกสี่เนี่ย ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่แปด แล้วก็ไปลบสี่ เห็นไหมคะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่แปด ลบสี่เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับลบ สามจุดเก้าสองห้าสอง เท่าเดิมนะคะ เพราะว่าเราบวกสี่ลบสี่เข้าไปเหมือนบวกเลขศูนย์เข้าไปไง ค่าก็เลยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อจะได้มาเห็นค่า mantissa และ characteristic โอเคไหมคะ นะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า mantissa ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสี่แปด ส่วน characteristic ก็คือลบสี่นะคะ นะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สาม x เท่ากับรากที่สองของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสาม นะคะ ก็ take log เข้าไปทั้งสองข้างนะ เสร็จแล้วก็ได้เป็น log สองจุดเจ็ดหนึ่งสาม คูณด้วยสิบยกกำลังลบสาม อันนี้เขียนในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบนะคะ แล้วก็ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังเศษหนึ่งสองคือรากที่สอง จำได้ไหม เสร็จแล้วก็ย้ายเศษหนึ่งสองไปไว้หน้า log นะคะ ส่วนนี้ log ผลคูณก็คือ log บวก log นะ ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วย log สองจุดเจ็ดหนึ่งสาม บวกด้วย log สิบกำลังลบสามนะคะ อ่ะ เหมือนเดิม log สองจุดเจ็ดหนึ่งสาม เนี่ยเราต้องใช้วิธีเทียบสัดส่วนใช่ไหม เพราะเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ก็ต้องไปดูที่ log สองจุดเจ็ดหนึ่ง กับ log สองจุดเจ็ดสอง ใช่ไหม อ่ะ log สองจุดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์ คุณเติมให้ครบสามตำแหน่งก่อนก็ได้ ก็จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสามศูนย์ นะคะ log สองจุดเจ็ดหนึ่งสาม มีค่าประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แล้วก็ log สองจุดเจ็ดสองศูนย์ เติมอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสี่หก นะคะ อ่ะ สองตัวนี้ก็จะต่างกันอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ส่วนตัวนี้ก็จะต่างกันเหมือนเดิมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ส่วนฝั่งนี้ก็จะต่างกันอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก นะคะ เพราะฉะนั้น log สองจุดเจ็ดหนึ่งสาม เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดสี่สามสามศูนย์ ใช่ไหม มากกว่าเท่าไหร่ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก คูณได้เลยเลย ศูนย์จุดสาม เลยก็ได้ เพราะว่าสองตัวเนี่ยพอหารกันทศนิยมมันจะเลื่อนไป โอเคไหมคะ จะต้องเลื่อนทศนิยมไปก็ได้คูณด้วย ศูนย์จุดสาม นะ เพราะฉะนั้น log สองจุดเจ็ดหนึ่งสาม ก็คือ ศูนย์ มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสามศูนย์ บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่แปด นะคะ อันนี้ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่แปด ปัดขึ้นก็เป็นเลขห้านึกออกมาก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่สามสามห้า นะคะ อันนี้ปัดขึ้นนะ เสร็จแล้วก็มาแทนทางซ้ายมือก็เป็นเศษหนึ่งสองคูณด้วย ศูนย์จุดสี่สามสามห้า แล้วก็ลบด้วยสามนะคะ ก็จะได้ว่า log x เนี่ยมีค่าประมาณลบ หนึ่งจุดสองแปดสามสองห้า นะคะ อ่ะมาดู mantissa เหมือนกัน ตรงนี้ยังไม่เห็น mantissa เราก็ต้องหา ตัวเลขเนี่ยมาบวกลบให้ทศนิยมเป็นบวก บวกลบอะไรล่ะ ก็ต้องบวกสองลบสอง ต้องบวกมากกว่าตัวมันเองเสมอนะ บวกสองลบสองลบสองอยู่ตรงนี้เอาไว้ แต่ตรงบวกสองเนี่ยทำให้ทศนิยมเป็นบวกใช่ไหมคะ ก็คือ ศูนย์จุด เจ็ดหนึ่งหกเจ็ดห้า เห็นไหม ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดห้าลบสองเนี่ยก็จะมีค่าประมาณลบ หนึ่งจุดสองแปดสามสองห้า เท่าเดิม แต่มันแยก mantissa และ characteristic ให้เราเห็นนะคะ เพราะนั้น mantissa ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดห้า ส่วน characteristic ก็คือลบสองนะคะ อ่ะข้อที่สี่ x เท่ากับรากที่สามของ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสาม ข้อนี้ยากขึ้นมานิดนึงนะ เหมือนเดิม take log เข้าไปทั้งสองข้างนะคะ แต่แล้วฝั่งนี้ก็ได้เป็น log นะ log ผลหารใช่ไหม ผมก็เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนจากรากที่สามเป็นยกกำลังหนึ่งส่วนสามก่อนนะ ก็เป็น log วงเล็บเปิด หนึ่งจุดสองเก้าห้า คูณด้วยสิบยกกำลังสาม เขียนในรูป a คูณสิบกำลัง n ด้วย แล้วก็ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสามของตัวบนนะ ส่วนตัวส่วนหรือตัวล่างก็เป็น หกจุดสาม คูณด้วยสิบยกกำลังลบสามนะคะ อันนี้ล็อกผลหารใช่ไหม ล็อกผลหารก็คือล็อกลบล็อกใช่ไหมคะ ก็เป็นล็อกวงเล็บเปิด หนึ่งจุดสองเก้าห้า คูณด้วยสิบยกกำลังสามทั้งหมดกำลังเศษหนึ่งส่วนสาม แล้วก็ลบด้วยล็อก หกจุดสาม คูณด้วยสิบยกกำลังลบสามเห็นไหมคะ ล็อกผลหารก็คือล็อกลบล็อก สมบัติของล็อกที่เราทำมาแล้วนะ เสร็จแล้วก็หนึ่งส่วนสามตัวนี้ย้ายไปไว้หน้าล็อกนะคะ ก็เป็นเศษหนึ่งสามคูณด้วยล็อก หนึ่งจุดสองเก้าห้า บวกด้วย log สิบ ยกกำลังสามอันนี้ log ผลคูณก็คือ log บวก log นะคะ ลบด้วย log หกจุดสาม บวกด้วย log สิบ ยกกำลังลบสามนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดนะ ก็ได้เปิดตาราง log เลยนะ อันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสามคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสองสาม บวกด้วยสามลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเก้าสาม นะคะ แล้วก็ลบด้วยสามนะ อ่าบวกลบก็ได้เป็น หนึ่งจุดศูนย์สามเจ็ดสี่ ลบด้วยลบ สองจุดสองศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ ก็จะได้ว่า log x มีค่าประมาณ สามจุดสองสามแปดหนึ่ง นะคะ แมนทิซ่าก็คือ ศูนย์จุดสองสามแปดหนึ่ง ส่วนคาแรคเตอริสติกก็มีค่า สาม นะคะ ข้อนี้จะยากหน่อยนะ อ่ะ ตอนนี้เราก็จบ part ที่สี่แล้วนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยก็ติดต่อทางไลน์ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมทำการบ้าน ถ้านักเรียนทำการบ้านนักเรียนก็จะมีความเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่ทำการบ้านเนี่ย นักเรียนก็จะไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยสงสัยหรือไม่เข้าใจในส่วนไหนบ้างนะคะ อ่ะแล้วก็มาติดตามใน part ต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ